ก่อนที่เรานะคะจะทำการผ่าตัดก่อนที่เราจะเข้าห้องผ่าตัดเนี่ยคุณผู้ชมคุณหมอนะคะต้องทำการวางแผนกันก่อนเลยเราต้องมีการวางแผนกันก่อนทุกๆอย่างก่อนที่เราจะทำการผ่าตัดนะคะไม่ว่าจะเป็นเคสเล็กเคสใหญ่นะคะที่คิวคลินิกของเรานะคุณผู้ชมค่ะเราถือว่าการวางแผนก่อนการผ่าตัดถือว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเพราะว่ามันจะทำให้ผลงานของเราออกมาสวยแล้วก็ตรงปกนะคะคุณผู้ชม
ใช่ ใช่แล้วค่ะบอกเลยว่าขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่สำคัญและคุณหมอเอาใจใส่มากๆนะคะเวลาคุณหมอนะคะทำการวางแผนเนี่ยคุณหมอนะคะจะศึกษาตามสรีรศาสตร์เลยเพราะฉะนั้นนะคะการเสริมหน้าอกเนี่ยเสริมออกมาแล้วต้องดูธรรมชาติเสริมออกมาแล้วนมต้องโอ้โหไม่เรียกว่าฝืนธรรมชาตินะ
ใช่แล้วค่ะ
บางที่บางแห่งนะคะวาดกลมๆแล้วคนไข้เข้าห้องผ่าตัดเลยแบบนี้ก็มีแต่ของเรานะคะต้องมีการวัดเพราะว่าปัญหาแต่ละคนเนี่ยแตกต่างกันออกไปบางคนหัวนมสูงต่ำไม่เท่ากันค่ะบางคนเนี่ยเนื้อนมก็ไม่เท่ากันบางคนฐานนมก็ไม่เท่ากันการวางแผนการวิเคราะห์เนี่ยแหละค่ะจะทำให้คุณหมอตีโจทย์ออกหมดเลย
อย่างเคสนี้เองคุณผู้ชมขานะคะหน้าอกก็ค่อนข้างที่จะบอกเลยว่า แปลกสักนิดนึง
ค่ะ เป็นยังไง
จะแปลกยังไงนะคะเดี๋ยวเราจะให้ดูกันเนาะก่อนอื่นเลยนะคะขออนุญาตทักทายพี่ภาวนาก่อนนะคะขออนุญาตทักทายนะคะคุณผู้ชมขาทุกท่านทุกคนเลยนะจ๊ะใครที่เข้ามาชมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยเนาะใครที่เข้ามาชมแล้วนะคะสามารถคอมเมนต์พูดคุยได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ จ้า
คุณอยากเสริมหน้าอกคุณมีน้ำหนักส่วนสูงประมาณนี้เนี่ย
ค่ะ
จะอยากได้สักกี่ซีซีสามารถคอมเมนต์เข้ามากันได้เลยนะ
อ่า ใช่แล้วค่ะ
เข้ามาแล้วอย่าลืมนะคะอยากรู้อยากถามอะไรเนี่ยสามารถสอบถามได้ทุกอย่างเลยนะไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับการทำศัลยกรรมหน้าอกหรือว่าเรื่องอื่นๆนะคะที่เกี่ยวกับการทำศัลยกรรมหรือใครที่เคยเสริมไปแล้วใครที่เคยทำไปแล้วนะคะแล้วมีคำถามค้างคาใจอยากจะสอบถามกับ
ค่ะ ค่ะ อ่า
คุณหมออันนี้ก็สามารถตอบได้เช่นเดียวกันแต่จะเป็นพวกเราตอบแทนนะ
ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วจะเป็นสองค่าตอบแทนกันนะคะคุณผู้ชมคะแต่เราก็นำข้อมูลตรงนี้นะคะจากปากคุณหมอมาตอบให้นะ
ถูกต้องแล้ว ใช่แล้วค่ะ
เพราะว่าเวลาเราอยู่กับคุณหมอเวลาเข้าเคสเวลาดูเคสกับคุณหมอเนี่ยก็จะเจอคำถามประมาณอะไรอย่างนี้บ่อยๆ
ถูกต้องแล้ว
อันไหนที่ตอบได้เราก็จะตอบหรือว่าอันไหนที่มันเกินความสามารถเราก็จะเก็บไปถามคุณหมอแล้วค่อยมาตอบทีหลังให้
ใช่ค่ะ ได้เลยนะคะสวัสดีคุณไมมินทักทายหน่อยค่ะสวัสดีคุณพี่วราพรด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
ทักทายกันได้เลยนะพิมพ์เข้ามาสวัสดีค่ะกดไลค์กดแชร์ให้พวกเรากันได้เลยเนาะ
จ้ะ ค่ะ
สำหรับเคสนี้เองนะคะคุณผู้หญิงเนี่ยจะได้ไซส์เท่าไหร่คุณผู้หญิงจะเสริมเป็นถุงนมยี่ห้ออะไรเดี๋ยวเราต้องรอรุ้นเดี๋ยวเราต้องรอดูกันนะคะช่วงนี้เขาบอกว่า
ค่ะ ใช่แล้ว ค่ะ
Facebook มันมีปัญหา
อ่า
ไหนตัวเองจ๋าไหนคุณผู้ชมจ๋าใครที่เข้ามาชมแล้วเนี่ยภาพชัดไหมคะเสียงชัดไหมคะถ้าภาพชัดเสียงชัดขอพิมพ์คำว่าสุดปังเข้ามาให้หน่อยได้ไหมเพราะว่าเขาบอกว่าตอนนี้
จ้ะ ค่ะ
Facebook มันมีปัญหามากเลยนะคะเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไลฟ์สดของเราเนี่ยมันจะมีปัญหาด้วยหรือเปล่าเนาะน้องข้าวเนาะ
ใช่แล้วค่ะ
ทุกคนจ๋าช่วยพิมพ์ให้มาเข้ามาให้หน่อยว่าสุดปัง
อ่ะ
ถ้าหากว่าภาพชัดเสียงชัดนะพิมพ์คำว่าสุดปังเข้ามาให้หน่อยนะคะ
พิมพ์รัวๆเข้ามาเลยจ้ะคุณผู้ชมค่ะระหว่างที่พิมพ์ก็ดูคุณหมอไปด้วยว่าคุณหมอนะคะ
ค่ะ
ทำการวางแผนเนี่ยละเอียดมากๆเลยนะเพราะการวางแผนที่ดีจะทำให้การผ่าตัดเนี่ยออกมาสมบูรณ์แบบมากที่สุดนะคะ
อ่ะ ถูกต้องแล้ว
เหมือนการสร้างบ้านค่ะคุณผู้ชมค่ะการสร้างบ้านก็ต้องมีแปลนที่ดี การวางแผนสร้างที่ดีนะคะการผ่าตัดก็เช่นกันค่ะ
ใช่ค่ะ อืม
ถ้าการวางแผนดีนะคะ ทุกอย่างมันก็จะออกมาราบรื่นแล้วก็สวยเพราะผลงานของคุณหมอจำเนี่ยค่ะ
ใช่แล้ว
นมสวยตั้งแต่เสริมเสร็จเลยเนาะพี่ข้าวเนาะ
อืม ราคาเท่าไหร่คะขออนุญาตนะคะตอบคำถามแรกเลยแล้วกันเนาะสำหรับราคาตอนนี้พี่ต้นอ้อจ๋าถ้าเป็นถุงนมของซิลิเมต
ได้จ้า ค่ะ
45,900 ค่ะถ้าเป็นในส่วนของถุงนมที่เป็นตัวนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเป็นตัวเซบิน 49,900 เนาะ
จ้ะ
ถ้าเป็นในส่วนของตัวนะคะเมนเตอร์ 64,900 และถ้าเป็นตัวโมติว่า 79,900 นะคะพี่ต้นอ้อบอกว้าวว้าวมาเอาน้องนมกันนะคะสวัสดีค่ะคุณไม่สวยแล้วไงสวัสดีจ้าคุณพี่นะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สูง160หนัก85โอ้โหสามารถเสริมได้สิจ้าทำไมจะเสริมไม่ได้ไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นค่ะสามารถเสริมได้เลยจะอ้วนจะผอมสามารถเสริมได้หมดนะคะราคาเท่ากันนะคะสุดปังสุดปังโอ้โหขอบคุณมากแสดงว่าภาพชัดเสียงชัดเจนมากนะคะ
ค่ะ ค่ะ
คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะคนไข้ก็วาดรูปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะน้องนมที่มันมีปัญหาเคสนี้มันมีปัญหายังไงนะคะเดี๋ยวเราจะขออนุญาตให้ดูกันก่อนเลยคุณผู้ชมคะเคสนี้ที่มีปัญหาคือเห็นไหมคะว่าหัวนมจะค่อนข้างแหลมและที่สำคัญเลยนะเต้านมตรงเนี้ยมันจะมีความย้อยตรงนี้มันจะย้อยแต่ตรงเนี้ยมันจะตั้ง
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้ย้อยตกลงมาแต่ตรงนี้กลับกลายเป็นว่ามันตั้งขึ้นแบบนี้เนี่ย
ค่ะ ทั้งที่เป็นข้างเดียวกันนะทั้งที่เป็นเต้าเดียวกันนะคะ
ใช่แล้ว
แต่สองปัญหาเนี่ยรวมอยู่ในที่เดียวกันเลยคุณผู้ชม
ถูกต้องเลยนะคะเนี่ยใครที่มีปัญหาแบบนี้นะหน้าอกเดิมเนื้อนมพอจะมีค่ะแต่หัวนมเนี่ยตรงนี้มันจะแหลม
ค่ะ ค่ะ
ฐานนมตรงนี้คุณผู้ชมค่ะมันจะมีความค่อนข้างสั้นนิดนึงนะ
ค่ะ
ซึ่งนมแบบนี้นะคะมันจะค่อนข้างแปลกนิดนึงนะคุณผู้ชมค่ะแต่ต้องบอกเลยว่าไม่เกินความสามารถของคุณหมออย่างแน่นอนค่ะเพราะว่าคุณหมอณัฐพลนะคะมีเทคนิคนะคะในการจัดมาตำแหน่งถุงนมที่ดีไม่ว่านมคุณจะมีปัญหาแบบไหนเราก็สามารถทำให้สวยได้อย่างแน่นอนนะแล้วอย่างเคสนี้เองเห็นไหมคะว่าตำแหน่งหัวนมจะค่อนข้างสูงเลยทีเดียว
ค่ะ ค่ะ อ่า ใช่แล้ว ค่ะ ใช่แล้ว
ตำแหน่งหัวนมค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้นเนินหน้าอกนะคะคุณหมอก็จะวางไว้อยู่บริเวณตรงนี้เลยไม่เกินขีดเส้นตรงนี้นะคะเพราะถ้าหากว่าเกินตรงนี้มันจะเกินไปเดี๋ยวจะกลายเป็นว่านมจะชิดไหปลาร้า
ค่ะ อืม ลอย ลอยขึ้นไปอยู่ข้างบนค่ะ และบริเวณด้านข้างค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะ
คุณหมอก็จะมีการตีขอบไว้แบบนี้นะคะ เพื่อเวลาคุณหมอเลาะโพรงอะไรเนี่ย นมจะได้ไม่ออกข้าง
ถูกต้อง
นมจะได้ไม่ชิดรักแร้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยดูเลยนะคะ
ค่ะ
เส้นทุกเส้นมีความหมายมากๆค่ะคุณผู้ชม คุณหมอใส่ใจทุกรายละเอียดนะคะ คุณหมอมีการวาดอย่างละเอียดมากๆ และที่สำคัญตำแหน่งแผลของเราเนี่ยซ่อนอยู่ตรงฐานพับนมพอดีเลยซ่อน
นี่ตำแหน่งแผลก็จะตรงนี้
ใช่ค่ะ ซ่อนอยู่ตรงฐานพับนมและเป็นขีดสั้นๆเล็กๆเองเท่านั้น
นี่เลยนี่ ใช่แล้วนะคะคุณหมอก็จะเปิดแผลตรงนี้ถึงตรงนี้ค่ะหลังจากนั้นก็จะทำการเซาะแล้วก็ล้อพงใส่ถุงนมเข้าไปข้างในนี้เลยนี่คุณผู้ชมเคสนี้ใส่
ค่ะ
375 ซีซีนะคะ
ค่ะ
375 ซีซีค่ะเคสนี้นะสูง
ค่ะ
160 หนัก 55 400กำลังสวยเลยนะตัวเองนะสวยปังมากโอ้โหมีแต่คนบอกว่าสวัสดีค่ะปังมากสุดปังขอบคุณมากๆเลย
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ เอาอย่างนี้ดีกว่าคนรอดูเยอะพี่ข้าว
อืม
หากใครอยากรอชมผลงานเคสนี้ว่าเวลาเสริมหน้าอกออกมาแล้วกับไซส์
อืม
375 ซีซี
ค่ะ
หน้าอกจะสวยตั้งเต้าไหมหน้าอกจะเปลี่ยนไปเยอะไหมนะคะ
อืม
ให้พิมพ์คำว่ารอดูเข้ามา ให้พิมพ์คำว่ารอดูเข้ามา
ใครที่มีปัญหาหน้าอกเดิมแบบนี้เนาะคุณผู้ชมใครที่มีหน้าอกเดิมนะคะที่เป็นแบบนี้นะคะแล้วอยากจะดูผลงานจังเลยว่าอุ๊ยหน้าอกเดิมที่หนูคล้ายกับคนไข้เคสนี้นะคะเสริมออกมาแล้วมันจะสวยจะปังไหมหน้าอกมันจะดูคล้อยดูเป็นธรรมชาติไหมอย่างเงี้ยค่ะให้พิมพ์มาเลยนะคะว่ารอชมนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
รอชมแล้วก็ฝากกดไลค์กันหน่อยนะคุณผู้ชมนะฝากกดไลค์ฝากกดแชร์กันด้วยนะพี่พลอยถามว่าซิลิโคนอะไรคะเคสนี้เสริมเป็นซิลิโคนของตัวเมนเตอร์เนาะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
เป็นตัวเมนเตอร์ 64,900 จ้ะพี่พลอยเคสนี้นะหน้าอกเดิมก่อนทำเป็นแบบนี้เลยสัดส่วนส่วนทรงองค์เอวสวยนะคุณผู้ชม
อืม ค่ะ จ้า ค่ะ
แต่มันขาดตรงบริเวณหน้าอกไปเนินตรงนี้มันหายเกลี้ยงไปหมดเลยน้องข้าว
ค่ะ
เนินตรงนี้คือไม่มีเลย
ใช่แล้ว
และที่สำคัญตรงนี้มันบุ๋มเข้าไปด้วยเนาะเนี่ยเห็นไหม
มันบุ๋มแล้วมันจะมีเนื้อตรงนี้ออกมา
มันบุ๋ม
จะทำให้ดูคล้ายเป็นนมหนูอีกนะ
ใช่แล้ว
เพราะฉะนั้นนะคะ เมื่อเติมเต็มเนื้อตรงนี้เข้าไป หน้าอกก็จะดูเนียนสวยขึ้น เวลาแต่งตัวแบบไหนใส่เสื้อผ้าแบบไหน
อืม
คุณผู้หญิงก็จะดูมั่นใจ
อืม
และยังทำให้สรีระรูปร่างของเราเนี่ย สวยและสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นด้วย
สุดยอดเลยนะคะเนี่ยจากนมที่มีเท่านี้เนาะจะกลายเป็นนมที่มันใหญ่ได้ยังไงก็ต้องรอชมนะคะโอ้โหมีคนบอกว่ารอชมรอชมเยอะมากเลยเสริมแล้วคือไม่ต้องนวดเลยใช่ไหมคะถูกต้องค่ะเสริมนมที่คิวคลินิกคือไม่ต้องนวดเลยนะคะเพราะว่าเรามีเทคนิคค่ะเทคนิค
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
bloodless สามารถอยู่ได้เป็นอย่างดีแล้วไม่มีสายเดินเลือดด้วยนะเพราะฉะนั้นใครที่สนใจอยากจองคิวเสริมนมกับคิวคลินิก
ใช่แล้ว อา ค่ะ
ติดต่อได้เลยที่ 0834291999 ได้เลยนะคะยังไงก็ฝากติดตามเคสนี้ด้วยนะใครที่บอกว่ารอชมรอดูเดี๋ยวเราเจอกันอย่างแน่นอนนะคะสวัสดีจ้า